าง่ายใกล้ตัวมีอะไรบ้างคะตอนนี้นะคะในภาวะที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะในผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกได้ง่ายเรามาดูกันสิคะว่าอาหารอะไรบ้างที่ใช้บำรุงกระดูกได้ดีหาง่ายใกล้ตัวตามพี่ปามาเลยคะ่ะก่อนอื่นนะคะพี่ปรายอยากจะบอกเลยว่าแคลเซียมหรือสิ่งที่ใช้บำรุงกระดูกไม่ได้มีเพียงแค่ผลิตภัณฑ์จากนมเท่านั้นนะคะยังมีอาหารอีกหลายชนิดเลย แคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สําคัญต่อร่างกายที่ขาดไม่ได้เพราะมีส่วนสําคัญในการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟันนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องการหดและขยายตัวของหลอดเลือดและส่งเสริมการทํางานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายของเราโดยคนเราจําเป็นจะต้องได้รับแคลเซียมอย่างน้อยวันละพันเมลิกัมจึงจะเพียงพอต่อร่างกายเชื่อไหมคะเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าต้องดื่มนมมากๆนะเราถึงจะได้รับผลิตภัณฑ์ ที่จะให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอโดยนมหนึ่งแก้วจะให้แคลเซียมประมาณ300มิลลิกรัมเราลองคิดกันดูไหมคะว่าอีกล้วอาหารอื่นๆราคาที่จะให้แคลเซียมสูงมีอะไรบ้างวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะพี่ปราหามาให้แล้วนะคะเป็นอาหารที่หาง่ายแล้วก็เรียกว่ารับประทานได้ง่ายด้วยค่ะ 1. เมล็ดงาเมล็ดงาที่นิยมใช้เพื่อตกแต่งอาหารต่างๆนั้นไม่ได้แค่ทําให้อาหารของเรามันน่าดู น่าทานมากขึ้นแต่ยังมีประโยชน์อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดความดันโลหิตลดการอักเสบแถมยังมีสารต้าวน้ำม,มูนสระที่ช่วยต่อสู้กับโรคมะเร็งแต่ที่สําคัญก็คือพี่ปรางอยากจะบอกนะคะว่าปริมาณแคลเซียม1ช้อนชาต่อ88มิลลิกรัมเรียกว่าเป็นไงคะเป็น9%ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันเลยค่ะถือว่าสูงเลยนะคะแล้วก็ดีมากๆเลย งานีมีประโยชน์มากๆนะคะสองน้ำส้มนอกจากวิตามินซีแล้วส้มยังมีแคลเซียมอีกด้วยและน้ำส้มสดที่คั้นจากผลก็เช่นกันถ้าหากอยากที่จะได้รับแคลเซียมให้มากขึ้นแล้วก็รองรับประทานคู่กับซีเรียลในอาหารมื้อเช้าหรือดื่มในเมื่ออาหารที่มีปลาแซลมอนด้วยก็จะทําให้ได้รับแคลเซียมมากขึ้นเลยนะคะอันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะสามบ๊อบเบอรี่ บอกกลี่เนี่ยคะ่ะก็ถือว่าเป็นผักที่มีสารอาหารมากที่สุดชนิดหนึ่งจนเรียกว่าถูกขนานนามว่าสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพและนําไปทาอาหารได้อย่างหลากหลายทั้งผัดทั้งต้มนําไปปรุงเป็นซุปหรือจะลวกแล้วก็นําไปรับประทานกับสลัดก็อร่อยมากเลยค่ะสี่คณะคณะถือเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพที่อุดมไปได้วยแคลเซียมและสารต้านมูลสระโดยสามารถน,นาําคณะมาทาอาหารได้หลากหลายชนิดเช่น นำมาใส่ในสลัดแอปริคอตและอะโวคกโดก็ทำให้ได้สารอาหารมากขึ้นเลยข้อที่5ข้าโอ๊ตซีเรียลและธัญ,ญพืชมากมายที่เรานิยมรับประทานเป็นอาหารเช้าโดยเฉพาะข้าวโอ๊ตเชื่อหรือไม่ว่านอกจะจะมีไฟเบอร์สูงแล้วยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วยแถมในข้าวโอ๊ตยังมีโปรตีนสูงเหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัตด้วยนะคะพี่ปราบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆจริงๆข้อที่6ถั่วขาว พื่อตะกูลถัว่วเพื่อสุขภาพอย่างถูกข่าวนี้อุดมไปด้วยแคลเซียมและธาตุเหล็กแถมยังมีใยอายหารสูงช่วยในการลดความอ้วนได้อีกด้วยนะคะอบอกเลยว่าถูกข่าวนี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะคะแล้วเราก็ควรจะหามารับประทานกันด้วยะคะ่ะข้อที่เจ็ดนมถั่วเหลืองพี่ปลาบอกเลยนะคะคงเป็นเรื่องหนักใจของคนที่แพ้เลกโตสใช่ไหมคะว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรดี ที่จะทดแทนนมวัวตอนนี้พี่ปลาบอกเลยท่านนมถั่วเหลืองค่ะนอกจากจะไม่มีไลสโตลแล้วยังมีปริมาณแคลเซียมเทียบเท่ากับนมวัวด้วยต่างหากแค่เพียงรับประทานคู่กับซีเรียลหรือข้าวโอ๊ตในตอนเชา้าก็จะทําให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอแน่นอนเห็นไหมคะนมถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะอย่างหนึ่งที่พี่ปลาบอกเลยว่าเราต้องตรวจสุขภาพประจําปีแล้วตรวจดูในเรื่องของมวลกระดูกด้วยค่ะว่ากระดูกของเราเป็นอย่างไร ระวังปฏิเพศโดยเฉพาะในผู้สงูงอายุอย่าให้หกลมนะคะถ้ากระดูกมีปัญหาแล้วการดูแลนี่จะยากยิ่งขึ้นอาหารคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลให้ได้รับประทานแคลเซียมที่เพียงพอออกกําลังกายการออกกาลังกายจะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีแคลเซียมมากแล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายของเรามาฟ,ฟ,ฟังพ่อพี่ปลาเลยค่ะข้อถัดมาเลยนะคะพี่ปลาจะบอกเลยว่าปลาสดีค่ะ ข้อที่8ปรลาสาดีนถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกลิ่นคาวของปลานะคะพี่ปราบ,บอกเลยว่าต้องชอบปลาสาดีนแน่นอนเลยค่ะเพราะไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อยและยังอุดมไปได้วยสารอาหารอย่างไขมันโอเมก้าสวิตามินดีโดยเฉพาะแคลเซียมที่สําคัญปลาสาดีนก็หามาทานไม่ไมยากเลยค่ะเราก็ซื้อแบบเป็นกระป๋องมาทานทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์และหาทานไม่ยากอย่างที่พี่ปลาบ,บอกนะคะ ว่าอาหารทุกชนิดที่มาแนะนำเนี่ยเป็นอาหารที่หาทานได้ง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีประโยชน์มากๆเลยแต่อย่าลืมนะคะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีว่าเรามีปัญหาต่างๆหรือไม่ด้วยนะคะข้อเก้าอัลมอนด์พี่ปราบอกเลยว่าถั่วอัลมอนด์เป็นถั่ยชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเพราะถั่วชนิดนี้เป็นของทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะมีทั้งธาตุเหล็กวิตามินอีโพแทสเซียมและแคลเซียม แต่เราก็ไม่ควรรับประทานอัลมอนด์ที่ผ่านการปรุงแต่งรสชาติอย่างเช่นการอบเกลือเพราะจะทําให้ได้รับโซเดียมสูงมากเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญแล้วก็ต้องระมัดระวังค่ะข้อที่สิบเต้าหู้ปราบอกเลยเต้าหู้มีประโยชน์มากมายแถมทําให้ไม่อ้วนแล้วก็เป็นอาหารที่เรียกคนทานเจทันได้เลยนะคะเต้าหู้นับเป็นอาหารสุขภาพที่ผู้รักสุขภาพส่วนใหญ่นํามาปรุงอาหารแทนเนื้อสัตว์ พระหาาชนิดนี้อุดมไปด้วยโปรโตีนและสารอาหารที่มีคุณค่าใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์และแทบจะไม่มีไขมันแต่ที่เราไม่ค่ยรู้ก็คือปริมาณแคลเซียมที่มีสูงกันานมไหลเท่านี้ล่ะค่ะดังนั้นถ้าหารอยากได้แคลเซียมการรับประทานเต้าหู้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะคะพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าปริมาณแคลเซียมต่อหนึ่งถ้วยก็คือ507ริลลิกร,รมัมเป็น51%ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวัน อาหารหลายชนิดเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็สูญสลายไปแต่เชื่อไหมคะทําไมอาหารก้อนข,อขาวๆคุณๆอย่างเต้าหู้เนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้มานานเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะหดีต่อสุขภาพเต้าหู้เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองซึ่งสงคุณค่าทางโภชนาการสงูงโดยเฉพาะโปรตีนประกอบด้วยโปรตีนร้อยละ7จประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็น8ชนิดซึ่งร่างกายไม่สามารถสรังเคราะห์เองได้ 2. มีสาเลสตินซึ่งมีผลในการลดไขมันและช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทาที่เกี่ยวกับความทรงจำและโฮอร์โมนจากพืชไฟโตเอสโตรเจนที่มีการวิจัยพบว่ามีผลในการป้องกันมะเร็งและมีผลดีต่อผู้หญิงใบททงคือช่วยชะลอภาวะหมดประจำเดือนและลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมข้อ 3. เป็นอาหารที่มีน้ำตาลต่ำจึงเป็นข้อดีสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการ จำกัดการบริโภคน้ำตาลรวมถึงผู้เ่วยโรคเบาหวานและผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักข้อที่4ประกอบไปด้วยธาตุเหล็กจึงเป็นอาหารที่เหมาะกับผู้หญิงที่กำลังอยู่ในช่วงการมีประจำเดือนข้อที่5เหมาะกับทุกเพศทุกวยัยตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงคนชรานื่งจะมีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่มไม่ต้องใช้แรงมากในการเคี้ยวเป็นอาหารที่ย่อยง่ายและอัดแน่นไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและโปรตีนที่ดี มีคุณประโยชน์ที่สําคัญต่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายพี่ปราอยากจะบอกเลยนะคะว่าอาหารต่างๆที่ใช้บํารุงนะคะกระดูกท,ทําให้กระดูกของเราแข็งแรงแต่ย่ลืมค่ะเราต้องตรวจสุขภาพประจําปีต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่อปีกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube u b e ูบดีฟิชเป็นขอนกำลังใจพี่ปราเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปรานะคะเชื่อพี่ปลานะคะ